ท่านครับเมื่อเมื่อสองครั้งที่แล้วที่ท่านมาชี้แจงกับสำนักงานทหารนะครับท่านยืนยันว่ากองทัพไม่ได้ขาดคือไม่ได้ไม่มีนโยบายรับบริจาคแล้วก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยท่านยืนยันสองครั้งเลยแล้วก็ไม่มีคนบริจาคไปก็ไม่ได้ใช้ด้วยผมเราก็เลยสงสัยว่าเออทำไมยังมีคนบริจาคอยู่เพราะว่าท่านก็ไม่เคยออกมาประกาศให้ชัดว่าว่าไม่ต้องการว่าไม่ให้ไม่ต้องบริจาคเข้ามานะเข้ามาบริจาคเข้ามาก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยท่านไม่เคยประกาศเนาะท่านก็เลยปล่อยให้ประชาชนบริจาคเข้าไปอยู่แต่ว่าครั้งนี้ท่านบอกว่าท่านเออมันมันก็มันก็โอเคสมเหตุสมผลถ้าจะบริจาคเข้ามาก็จะใช้ คือคือก็เลยอยากทราบว่าในจริงๆแล้วนโยบายของกองทัพบกเนี่ยต้องการรับบริจาคหรือไม่ต้องการกันแน่ขาดแคลนหรือไม่ขาดแคลนกันแน่ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านพิไทยครับสักครู่นะครับท่านรัชนกถามต่อเลยครับ
ถ้าถ้า ถ้าใน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบทีเดียวครับ
เดี๋ยวตอบตอบดีกว่าฮะตอบก่อนดีกว่า
ก็ อ่ะได้ค่ะได้
คือขออนุญาตก็คือโดยนโยบายเนี่ยไม่นะครับคือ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 โดยนโยบายเนี่ยเราก็ต้องพยายามอยู่รอดได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่า นโยบายเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเป็นข้อกฎหมายที่จะบังคับเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอย่างกรณีของยางเนี่ยมันไม่มีในอัตรา สิ่งอุปกรณ์ ในสนามรบอยู่แล้วเราก็ไม่ไม่ได้ถึงฟิกขนาดนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดผมบอกว่าครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วมันค่อนข้างมีการการพยายามที่จะแสดงน้ำใจมาเยอะมากนะครับจริงๆจะเป็นเงินด้วยซ้ำ เราก็เลยกำลังบริหารอยู่ว่าความรู้สึกของคนที่เขาปรารถนาดีเนี่ยกับเราเองเนี่ยจริงๆเราก็อยากให้ทหารอยู่ในสนามรบในแบบ ในแบบในรูปแบบปกตินะห้องน้ำก็อยู่แบบนั้นแล้วก็เราก็จะต้องดื่มน้ำด้วยด้วยกระติกน้ำของเราอะนะครับจริงๆผมผมเลย ถ้าจะให้ตอบอย่างละเอียดอะผมว่าเราจะยกเรื่องของสิ่งนี้ไปคุยกันส่วนตัวไปคุยกันในเวทีเฉพาะดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีมุมมองหลากหลายคุณจิรัตน์พยายามจะใช้มุมในทางในทางระเบียบกฎหมายเราเองจะใช้หลักในทางรัฐศาสตร์ในทางมนุษยศาสตร์นะมันก็เลยอาจจะยังดูหรือจิตวิทยามันก็เลยยังดูไม่อาจจะ